อืม สดชื่นจังเลย ฮัลโหลทุกคน วันนี้มาป้ายยาวิตามินซีตัวดังจากญี่ปุ่นที่สาย beauty ห้ามพลาด DHC Vitamin C วิตามินผิวใสตัวแม่ ที่ไม่ได้แค่ทำให้ผิวสวย แต่ยังเสริมภูมิ boost ร่างกายได้ด้วย ใครหน้าโทรมง่าย ภูมิแพ้ง่าย ผิวพังง่าย ต้องดูให้จบนะจ๊ะ DHC Vitamin C ไม่เหมือนวิตามินซีทั่วไปนะทุกคน มันพิเศษยังไง มาดูเลย เริ่มจากแพ็กเกจ น้องจะมาเป็นซองซิปล็อก บนซองสีส้มตัว C ใหญ่ ๆ ในซองมีขนาดความจุในการทานบอกไว้นะ ซึ่งวิตามินซีซองที่ญี่ปุ่นเขาแบ่งขนาดตามวันที่กินค่ะ เช่น กินได้ สิบ วัน ยี่สิบ วัน สามสิบ วัน แค่นี้ก็ต่างละ มาค่ะ มาดูรายละเอียดกันต่อเลย หนึ่ง วิตามินซีเข้มข้น หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน คือปริมาณนี้ได้จาก สอง แคปซูลนะคะ สอง มีวิตามิน บี สอง เสริม น้องมาช่วยเรื่องผิว ผม เล็บ และการเผาผลาญ สาม ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระแรงมาก ทำให้หน้าใส ชะลอวัย ลดริ้วรอย สี่ ช่วยลดความหมองคล้ำ ฝ้า กระ จุดด่างดำ ห้า เสริมภูมิให้ไม่ป่วยง่าย โดยเฉพาะช่วงอากาศเปลี่ยนหรือพักผ่อนน้อย โหมงานหนักๆ หก ของแท้นำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ จะกินแค่เพราะผิวอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องฟาดให้ครบ เพราะสุขภาพภายในดี ผิวเราก็จะปังไปด้วย หลายคนอาจเคยกินวิตามินซีทั่วไปตามร้านยา แต่ DHC มันต่างยังไงนะ น้องมีวิตามินซีบวกวิตามิน บี สอง ใน หนึ่ง แคปซูล สามารถบำรุงได้ทั้งผิวใสและสุขภาพ ส่วนบางแบรนด์จะมีให้แค่วิตามินซีอย่างเดียว ดังนั้นจึงไม่สามารถช่วยเรื่องผิวเท่าที่ควร อีกอย่างวิตามินซีของ DHC มาเป็นแคปซูลเจล กินง่าย ดูดซึมดี ไม่ระคายกระเพาะอาหาร ใครที่เคยกินวิตามินซีแบบเม็ดใหญ่แล้วเจ็บคอ กินตัวนี้คือง่ายสบายกว่า รับจบเลยค่ะ มาเข้าโหมดความรู้เพิ่มเติมกันสักนิดนะคะ มาดูคุณสมบัติของวิตามินซีและวิตามิน บี กันค่ะ เริ่มจากคุณสมบัติเด่นของวิตามินซี หนึ่ง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ป้องกันหวัด ลดระยะเวลาการป่วย สอง ช่วยลดจุดด่างดำ รอยสิว ช่วยให้ผิวกระจ่างใส เรียบเนียน สาม ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัย ลดการเกิดริ้วรอย สี่ ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ให้ผิวเต่งตึงและยืดหยุ่น ห้า ช่วยผู้สูบบุหรี่ กระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตที่อ่อนแอจากควันบุหรี่ หก ช่วยในการดูดซึมธาตุเหล็กจากพืชได้ดีขึ้น ป้องกันภาวะโลหิตจางค่ะ มาดูคุณสมบัติเด่นของวิตามิน B กันค่ะ ในหนึ่งแคปซูลจะมีวิตามิน B complex หมายถึงกลุ่มวิตามิน B หลายชนิดที่ทำงานร่วมกัน เช่น บี หนึ่ง บี สอง บี หก บี สิบสอง ตัวอย่างคุณสมบัติของแต่ละตัว เราจะรวมรวมกันเพื่อเข้าใจง่ายๆนะคะ หนึ่ง ช่วยสร้างพลังงานจากคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีน สอง บำรุงระบบประสาทและสมอง ลดอาการเหน็บชา วิตกกังวล สมองล้า สาม ลดปัญหาสิว ผมร่วง และผิวมัน โดยเฉพาะ บี สอง และ บี หก สี่ ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง บี สิบสอง และโฟเลต ป้องกันโรคโลหิตจาง ห้า ลดอาการเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย ช่วยให้ร่างกายสดชื่นขึ้น ใครซื้อออนไลน์ต้องฟังตรงนี้ ของปลอมระบาดจริงจังมาก วันนี้เราจะกระซิบบอกวิธีสังเกตของแท้ค่ะ หนึ่ง มีฉลากญี่ปุ่นชัดเจน สอง มีวันหมดอายุ lot number ครบ สาม กล่องไม่ซีด สีชัด ฟอนต์คม สี่ ซื้อจากร้านที่มีรีวิวจริง หรือมีสต็อกจากญี่ปุ่นเองเท่านั้น ลิงก์ร้านที่เราซื้อมาจากญี่ปุ่นเท่านั้น มั่นใจเลยว่าของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ใต้คลิปเลยนะ บอกเลยว่าคัดแล้วของดีแน่นอนค่ะ มาถึงขั้นตอนสำคัญเลยค่ะ เราจะกินยังไงให้ได้ผลปังแบบสุดๆ หนึ่ง ทานวันละ สอง แคปซูล หลังอาหารเช้า หนึ่ง เม็ดและเย็นอีก หนึ่ง เม็ด สอง ดื่มน้ำเยอะๆ ระหว่างวันเพื่อให้ดูดซึมดี สาม แนะนำทานต่อเนื่องอย่างน้อย หนึ่ง เดือน ทิปเสริม ทานคู่กับคอลลาเจนหรือวิตามิน อี จะช่วยให้ผิวใสแบบคูณ สอง ไปเลยค่ะ ใครกำลังหาวิตามินซีดีๆ อยู่ DHC Vitamin C คือคำตอบที่โดนสุดๆ หน้าดูสดใสขึ้น จุดด่างดำ ฝ้ากระ จะค่อยๆ จางลง เด็ดเลยคือไม่ป่วยง่าย และที่ติดใจมากที่สุดคือ ผิวสุขภาพดีจากภายในค่ะ ของแท้จากญี่ปุ่น พร้อมส่งในไทย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า คลิกไปซื้อได้เลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ใต้คลิปว่า ใครเคยลองแล้วเห็นผลยังไงบ้าง มาแชร์กันได้เลยนะ